ครับน้องก้าวเอาบอกไม่ร้องเลยวันนี้น้องก้าวไม่ร้องเลย วันนี้ร้องไห้หรือเปล่าครับ ไม่ร้องเก่งที่สุด
ก็นอนไม่ร้องไง
สวัสดีครับสวัสดีครับหล่อๆสวัสดีค่ะ
ร้องเอ้ยเก่งอ่ะจบ วันนี้ร้องไหมไม่ร้องเหรอ
ไม่ ไม่ลองค่ะไม่ไม่อ่า ไม่กินนมเปรี้ยวตัวเองเหมือนเดิมนะคะ
กินนมจืด
ใช่กินนมจืดแต่ว่าตอนตื่นขึ้นมากินนมเปรี้ยวค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีครับคุณตายก่อนเร็วสวัสดี
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ครับก่อน
ขอบคุณ
หล่อๆครับ
เอ้ยเก่งอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฮะ
อุ้ยคนเก่งเลย คนเก่งที่สุดเลย พี่กรณ์ยังไม่เก่งเท่าน้องก้าวเลยเนี่ย รู้เปล่าน้องก้าวตอนพี่กรณ์เล็กๆพี่กรณ์ร้องไห้ทุกวันเลยรู้เปล่า
มันเจ้าร้องไหมครับ โอ้ยเยี่ยมไฟฟ้าหน่อยมาดิ
น้องก้าวไม่เคยร้องไห้เลย
แรงๆ
น้องก้าวนอนหลับแล้วเปล่าคะ
นอนหลับไหมครับ
ไปแนบเหรอ
ฮะเอารองเท้าหลุดหรือเปล่าติดก่อนติดแค่แค่ก่อน
ใส่รองเท้า
ติดก่อนสิ
ติดรองเท้าดีๆก่อนลูก
ติดก่อนติดเป็นไหมเนี่ย
แอมก็ใส่มาไม่เรียบร้อยเลยนะ
ถ้าถึงรถเลย
จะถึงรถแล้วค่อยติด
มันจะล้มก่อนถึงรถไงครับ ใกล้แล้วเนี่ย ใกล้แล้วเอามาชนเพื่อนครับ
เพื่อน
มาจูงเดี๋ยวออกมาข้างนอกแล้วรถชนจูงจูงจูง
จะเดินเองไม่ให้จุงอ่ะรองเท้าหลุดอะไรไหมเนี่ย